เฮ้ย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 น้อง เป็นเป็นอะไร
ก็พี่ตอบว่าเดอะสตาร์ของหนูสิคะตกรอบค่ะทั้งที่คะแนนกูนำมาตลอดนะคะเป็นไปไม่ได้
ใจเย็นนี่พูดถึงรายการอะไรเนี่ย
ก็รายการ The Star ค้นฟ้าคว้าสตรอเบอรี่ค่ะพี่ไม่รู้จักคะชอยจริงๆเลยอ่ะแต่พี่ต้องเชื่อหนูนะคะรายการมันต้องเตรียมแน่ๆเลยค่ะมันต้องรอผลโหวตแน่เลยค่ะไม่งั้นพี่ตอมอหนูไม่ตกรอบแล้วค่ะนี่หนูนั่งกอดโหวตยิกๆจนนิ้วร้องเลยนะคะเนี่ยเสียเงินไปเฉียดหมื่นนะคะแต่ผลออกมาแบบเนี้ยไม่จริงอะรับไม่ได้
ไม่จริงหรอกนี่นะรายการใหญ่ๆแบบนี้นะเขาไม่แหกตาประชาชนหรอกนี่ถ้าเกิดเราข้องใจนะคิดว่าตัวเองโดยเอาเปรียบนะเอางี้ไปร้องเรียนกับสคบเลยนี่เขาอาจจะช่วยได้นะ
แต่หนูว่านะคะหนูไม่เป็นแฟนคลับพี่ต่อมอแล้วค่ะ
อ้าว
พี่หล่อกว่าหนูเป็นแฟนคลับพี่ดีกว่าค่ะ
อ้าวเฮ้ยว่าแต่หล่อจริงเหรอ
หล่อจริง confirm ค่ะ
ประกาศภาวะฉุกคิดกับเรื่องราวสนุกปนเศร้าตลกตกเก้าอี้หรือขมขื่นจนขำผจญภัยไปพร้อมๆกันกับผู้บริโภคยุคใหม่ที่คิดก่อนซื้อและอ่านก่อนใช้ประกาศภาวะฉุกคิดเพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิดสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการประกาศภาวะฉุกคิดจุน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 ไรจังหู ไอ้ยะเอ้ยคุณผู้ชมครับเรื่องของการส่ง sms โหวตในรายการค้นฟ้าตะกายดาวลากกระเป๋าเข้าบ้านออกบ้านที่สุดยอดจะฮอตฮิตกันไปทั่วโลกเนี่ยนะครับมันจะมีการโกงการล็อกการกักโหวตหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแม้จะดูน่าสงสัยมากๆในหลายๆกรณีนะครับแต่คำตอบที่แท้จริงเนี่ยก็คงจะต้องถูกซุกไว้ในมุมมืดต่อไปนะครับเพราะพอมีคนโวยขึ้นมานะครับหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็ได้แต่บอกว่าผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะดูผลคะแนนได้แต่เขาก็บอกแค่นั้นแหละครับที่เหลือคุณก็ต้องไปต่อสู้เองนะครับมันก็อยู่ที่ว่าความอยากรู้ของคุณเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนครับและเวลาว่างของคุณที่จะมาหาความจริงกับเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับ <laughs> แต่ผมเนี่ยก็ไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่อยากรู้ก็ได้นะครับความจริงเนี่ยมันอาจจะเจ็บปวดกว่าความสงสัยก็ได้นะครับ <laughs> พูดถึงหน่วยงานราชการนะครับที่มีหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคนะครับล่าสุดครับสคบก็มีมตินะครับให้ดำเนินคดีกับผู้ประกอบธุรกิจต่างๆที่เอาเปรียบผู้บริโภคถึงเก้ารายการครับเรียกร้องค่าเสียหายกันไปเบ็ดเสร็จก็เกือบสามล้านบาทครับเฮ้ยเอ่อสามล้านบาทเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะแค่ค่าใช้จ่ายของสคบเนี่ยก็คงเกินสามล้านไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วล่ะครับเฉพาะงบประมาณด้านสื่อนะครับและประชาสัมพันธ์ของสคบที่เราหามาได้สำหรับปีนี้นะครับเฉพาะด้านเดียวนะครับยี่สิบแปดล้านบาทครับถ้าเป็นบริษัทเอกชนนะครับป่านนี้เนี่ยคงเจ๊งยับเยินปี้ป่นไปหมดแล้วนะครับว่าแต่ถ้าเรารู้สึกว่าสคบทำงานไม่คุ้มเงินภาษีที่ประชาชนจ่ายเราจะร้องเรียนสคบกับสคบได้ไหมครับ
ฮัลโหลสคบเหรออยากร้องเรียนสคบไม่ใช่ไม่ได้จะมาร้องเรียนสินค้า มาร้องเรียนสคบเออก็สคบนั่นแหละผมไม่ได้กวนนะครับผมอยากร้องเรียนเรื่องสคบ ไม่ได้อยากร้องเรียนกับสคบ คุณฟังไหมเนี่ยฟังหรือเปล่าฮัลโหล ฮัลโหล เอาสายหลุด อู้
เรื่องน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับหน่วยงานประเภทสคบนะครับเพิ่งเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษครับและเป็นข่าวที่อึกกระทึกครึกโครมไปทั่วเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องที่สคบอังกฤษครับมีมติให้แบนภาพโฆษณาของเครื่องสำอางระดับ High End แบรนด์หนึ่งนะครับที่หน่วยงานเห็นว่าใบหน้าของนางแบบโฆษณานะครับซึ่งก็คือเอ่อเจจูบานฉ่ำเนี่ยนะครับหรือว่าจูเลียโรเบิร์ตส์เนี่ยนะครับนี่เลยครับ และอดีตซูเปอร์โมเดลนะฮะที่หันไปเห่อโยคะนะฮะคริสตี้เทอร์ลิงตันนะครับซึ่งอายุอานามเนี่ยนะฮะทั้งสองเนี่ยก็น่าจะไม่หนี สี่สิบ กลางๆแล้วนะครับค่อนไปทางปลายแล้วด้วยนะครับ แต่ใบหน้าของทั้งสองเนี่ยนะครับในโฆษณาเนี่ยกลับเต่งตึงเด้งดึงเรียบเนียนไร้ริ้วรอยแห่งวัยใดๆทั้งสิ้นครับแบบว่าเอาหน้าเนี่ยไปติดปิงปองได้เลยนะคะอุ๊ยลืมไปค่ะนั่นมันโฆษณาอย่างอื่นออกอากาศในประเทศอื่นด้วยนะคะ ตลกดีนะครับสคบประเทศเขาเนี่ยแบนโฆษณาที่นางแบบถูก retouch มากจนผิดความเป็นจริงครับ บ้า บ้าไปแล้วบ้าหรือเปล่า Photoshop กันนิดๆหน่อยๆเองจากการหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ retouch นิดๆหน่อยๆนะฮะในงานโฆษณาเนี่ยนะครับปรากฏว่าในต่างประเทศครับเขาก็มีแบบสนุกๆให้ดูเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ จากเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ New York Daily News นะครับนะฮะก็มีการยกรูปภาพนะมาเปรียบเทียบของจริงครับกับของ retouch หลายๆรูปแบบด้วยกันนะครับจะบอกว่าดูแล้วเนี่ยก็เอิ่มแบบว่า นี่ครับเจ๊วิกตอเรียเบคแฮมนะครับใครๆก็รู้ว่าเจ๊แกเนี่ยนะครับมีหุ่นที่ผอมแห้งนะครับจนชาวบ้านอย่างเราเนี่ยต้องงงว่าแกเนี่ยเอาลำไส้ตับม้ามกระเพาะเนี่ยไปไว้ไหนครับแถมเนี่ยนะครับยังมหัศจรรย์ครับมีลูกมาแล้วตั้งสามคนครับ แหมก็เป็นปัญหาของผู้หญิงผอมนะครับไม่เป็นไรครับตอนถ่ายโฆษณานะฮะกับสามีสุด love เดวิดเบคแฮมเนี่ยนะครับอยู่ๆครับเจ๊แกเนี่ยก็กลายเป็นเจโลขึ้นมาซะงั้นเลยนี่บั้นท้ายดินระเบลกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับอีหนูสุดแรงสกอยรุ่นหนึ่งนะครับบริตนีย์ สเปียร์สครับหุ่นจริงตอนเล่นคอนเสิร์ตเป็นแบบนี้ครับ แต่พอมาโฆษณาน้ำหอมนะครับเฮ้ย นี่มันคนเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย อันดับต่อมาครับนี่เลยครับคนสวยเรือล่มครับเคทวินสเลตครับโอ้โห ปกติเนี่ยเราก็พอจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่านางเอกคนนี้ครับจะค่อนข้างงามแบบรูเบเนสครับจำคุณรูเบนได้ใช่ไหมครับที่เราเคยพูดถึงกันนะครับนั่นแหละครับขึ้นปกนิตยสารผู้ชายของอังกฤษอีกเหมือนกันนะครับคราวนี้นางเอกออกโรงโวยวายเองเลยนะครับว่าต้นขาของเธอเนี่ยถูกหั่นหายไปครับถึงหนึ่งในสามของต้นขาจริงครับ หลายคนนะฮะอาจจะบอกว่าดูสวยดีนะครับแต่สำหรับสาวเคทเองนะครับเธอบอกว่ามันเป็นการสร้างความเข้าใจผิดและความคาดหวังที่ไม่ถูกต้องในสังคมครับ และสุดท้ายครับเด็ดสุดของเราวันนี้ไอ้ยะต้องเอาไว้สุดท้ายครับคนนี้เลยครับนางเอกสุดฮอตเคียร่าไนท์ลีย์ครับในโปสเตอร์ภาพยนตร์พีเรียดเรื่องหนึ่งนะฮะจากคัพ A ครับโอ้โหคอมพิวเตอร์ช่วยคุณได้ครับให้เป็นนี่เลยคัพ C บัม คุณเคียร่านะฮะแกก็โวยเหมือนกันนะครับว่าฉันชอบของฉันแบบคัพ A อย่างเงี้ยแหละกรุณาอย่าหลอกชาวบ้านเขาอีกเลยนะครับสงสัยสาวเคียร่าเองเนี่ยนะฮะแกคงเขินเหมือนกันนะครับ เฮ้ยก็อย่างว่าแหละครับสมัยนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ production โฆษณาอย่างเดียวหรอกนะครับที่มีความสามารถขั้นเมพนะฮะในการทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่โฆษณานั้นมีคุณสมบัติดีเกินความเป็นจริงครับ หลอกนี่ว่าตอนเจอตัวจริง เออเดี๋ยวกันกดหน้านิดนึงเอาแขนบังหน่อยโอเคอ่าโอเค
อยากเป็นหมอ
คิดเป็นวิศวะ จะได้เป็นเหรอ เพราะเครื่องดื่มแมวเหมียวชูกำลังดื่มแล้วคึกคักกระปรี้กระเป๋าซูซ่ามีแรงอ่านหนังสือคำนวณสูตรอะไรลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดอ่านโจทย์ไม่จบข้อก็รู้คำตอบได้ทันทีเนี่ยดื่มแทนน้ำแล้วนะครับ
หนูสามารถเป็นหมอได้นะคะ โดยไม่ต้องอ่านหนังสือเลยค่ะ แค่ดื่มเครื่องดื่มแมวเหมียวก่อนนอนทุกคืนนะคะ แล้ววางหนังสือไว้บนหัวเตียงก็สามารถจำได้ค่ะ เพราะว่าเครื่องดื่มแมวเหมียวเป็นสารสื่อประสาทในสมองไงคะ แค่วางต่างหมอนก็เข้าหัวแล้วค่ะ แล้วทันทีที่ดื่มนะคะ สมองจะปลอดโปร่งโล่งสบาย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันไม่เคยอ่านอะไรเลยสิคะ ดื่มอย่างเดียวค่ะ
คุณเอกครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นไม่ได้เหรอครับ
สวัสดีครับคุณจรและคุณผู้ชมครับ ผมเห็นวันนี้ครับ ไม่ใช่วันนี้ผมเห็นเอาใหม่วันนี้ผมเห็นคุณจรพูดถึงเรื่องเครื่องดื่มช่วยในเรื่องของความจำเกมแกล้งเด็กฝึกงานของผมในวันนี้ครับเราจะมาทดลองดูซิว่าเครื่องดื่มที่เขาโฆษณากันว่าบำรุงสมองกระตุ้นความจำซัดแล้วเอ้ยซดแล้วจะเป็นอัจฉริยะเอ้ยอัจฉริยะมันจะส่งผลต่อความสามารถในการพูดประโยคยาวๆที่ซับซ้อนของเด็กฝึกงาน ไอ คิว มาตรฐานเด็กไทยได้หรือไม่ครับเริ่มเลยครับ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ละนองละยองยะลายายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อีกรอบ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ละนองละยองยะลา ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อืมดีมาก อีกสักรอบ
ต้องขอเครื่องดื่มแป๊บเดียวก่อนเออมึงมึงหกแล้วมึงมึงเร็วมึงหมด
เร็วอีก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ละนองละยองยะลา
เร็วอีกเร็วอีก เร็วขึ้นอีก
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อยหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เร็วอีกเร็วอีก
นี่เป็นรังนกแท้เนื้อทองแดงตราแมวเหมียว แด่น้องที่รักนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ แล้วน้องจะรู้ได้ไงคะว่ามันเป็นของจริง
<laughs> ก็เพราะรังนกเนื้อทองแดงตรวจสอบจากเครื่องตรวจเช่นเดียวกับเพชรจึงทำให้คุณมั่นใจได้ว่ารังนกที่ท่านจะดื่มของแท้แน่นอนแม้จะมีเศษรังนกเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เถอะ
ว้าวเยี่ยมไปเลยค่ะคุณพี่
ของดีๆอย่างเงี้ยพี่ต้องสรรหามาให้น้องนางอันเป็นที่รักอยู่แล้วละจ้ะ ของเขาดีจริงๆอ่ะ
ของเขาดีจริงๆอ่ะ
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ในช่วงที่แล้วนะครับเราได้เกริ่นถึงเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพต่างๆนานานะครับที่โฆษณาโม้ไม่เกรงใจกันไปเสียเยอะแล้วนะครับแต่เรื่องของรังนกเนี่ยครับตอนนี้กำลังฮือฮากันมากๆเลยทีเดียวนะครับง่ายๆครับแค่คุณอ่านฉลากที่เขาแจงส่วนผสมข้างกล่องนะฮะในเครื่องดื่มรังนกเนี่ยนะฮะโดยไม่ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมใดๆเลยนะครับคุณก็จะพบครับว่ามันก็เป็นจริงครับอย่างที่บอกในข่าวนั่นแหละครับก็คือจะมีส่วนผสมของรังนกแห้งนะฮะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับน้ำตาลอีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับส่วนผสมที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีแจ้งนะครับผมว่านะครับก่อนจะสุขภาพแข็งแรงเนี่ยกินเข้าไปเยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นโรคอ้วนเบาหวานความดันซะก่อนแง่มๆเลยนะครับสงสัยที่ว่าดื่มแล้วชื่นใจนักหนาเนี่ยนะฮะก็น่าจะเพราะน้ำตาลเนี่ยแหละครับแหม กินของหวานแช่เย็นๆเนี่ยนะฮะมันจะไม่กระปี้กระเป๋ายังไงไหวแล้วครับซื้อน้ำแข็งใสนะถ้วยละสิบบาทกินเนี่ยท่าทางจะตื้อพอๆกันนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับในประเด็นนี้ครับให้มากกว่าเดิมซึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่คุณหมอสุนัขศักดิ์นะครับมาไม่ได้ครับก็เลยส่งผู้ช่วยของเธอมาแทนครับขอต้อนรับนะครับพยาบาลหญิงนางสาวสวยจริงๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจอน
ครับผมแหมเออคุณ คุณสวยครับผมถามนิดนึงครับสวยเนี่ยเป็นเป็นชื่อจริงใช่ไหมครับ
ค่ะชื่อนางสาวสวยนามสกุลจริงๆค่ะ
อ๋อ อ๋อเออโอเคเลยครับแหม
ตั้งแต่ต้นรายการนะคะคุณจรพูดถึงเรื่องแบบเอาปรงเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเปรียบคนยังไม่พอนะคะมันยังลามไปเบียดเบียนสัตว์ด้วยนะคะซึ่งเรื่องเนี้ยสวยยอมไม่ได้จริงๆค่ะ
อืม มันยังไงครับเนี่ยคุณสวยครับช่วยขยายความช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็คุณจรคงจะทราบแล้วนะคะเรื่องรังนกที่มีส่วนผสมของรังนกแห้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับผม
ที่ฟ้องร้องกันเป็นข่าวตอนนี้ค่ะจริงๆก็อย่างที่หลายคนทราบนะคะว่าคุณค่าทางอาหารของรังนกเนี่ยนะคะพวกนี้ไม่ได้มากไปกว่าไข่หนึ่งฟองหรือว่านมแค่หนึ่งกล่องเลยนะคะแถมราคาก็ยังสูงมากอีกต่างหากนะคะ
อืม อืม ครับ
รังนกที่มีอยู่ในขวดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะรู้ไหมว่าขายขวดหนึ่งต้องเก้าสิบเก้าบาทใช่นะคะ
อือหือ
แต่เนื่องจากว่าการมีเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสติปัญญาเนี่ยจะมากตามเงินนะคะ
โอ้ยคุณพยาบาลครับคนเขามีตังค์ครับก็ให้เขาใช้ไปเถอะครับเนี่ยแหมคุณจะให้เขามากินอะไรเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับมันจะไม่สมศักดิ์ศรีเขาครับ
มีเงินเหลือใช้สวยก็ยินดีด้วยนะคะแต่คุณจอรู้ไหมคะว่ามนุษย์เราเนี่ยเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลกขนาดไหนคะ กินหมูกินไก่กินเป็ดกินวัวกินปลากินหมากินนกกินไข่กินนมยังไม่พอนะคะรังที่นกมันเอาไปไว้กกไข่ยังจะไปแย่งมันอีกอะค่ะเอามาต้มกินหรือว่ากินคาบน้ำลายเสลดแห้งๆของนกอะค่ะด้วยความเชื่อที่ว่าจะทำให้ตัวเองสุขภาพดีคือมันจะมากไปหรือเปล่าอะคะเพราะว่าเมื่อนกตัวผู้นะคะรู้ว่าตัวเมียกำลังจะวางไข่ค่ะนกจะขากถุยน้ำลายออกมาทำรังนะคะแต่แล้วก็มีคนมาขโมยรังมันไปหน้าด้านๆนะคะนกพวกนี้มันไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องตำรวจให้มาจับขโมยได้ค่ะเลยแต่ก้มหน้าก้มตาขากถุยใหม่ทำแล้วทำอีกแต่แล้วนะคะชีวิตที่มันเศร้ายิ่งกว่าละครหลังข่าวก็เริ่มขึ้นค่ะคุณจรเมื่อมีคนมาขโมยบ้านมันไปอีกนะคะทีนี้ตัวเมียนะคะก็ใกล้กำหนดคลอดเต็มทีแล้วค่ะสิ่งเดียวที่ผู้นกทำได้ก็คือเริ่มต้นถุยน้ำลายสร้างรังใหม่ค่ะแล้วมันก็ถูกขโมยรังเมื่อทำเสร็จเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนแม่นกออกไข่ออกมาเลยค่ะ
โอ้ยแม่เออใจเย็นครับคุณพยาบาลครับเอ้ยขอทิชชู่หน่อยทิชชู่โยนมาโยนมาโอ้โหเนี่ยนี่นี่นี่ครับนี่ครับโอ้โหตายแล้วช่วยเล่าต่อได้ไหมครับว่ายังไงต่อครับ
ก็คือเวลานี้นะคะครอบครัวนกก็ต้องเร่งคายเสลดออกมาเพื่อมาทำรังนะคะลองนึกดูสิคะถ้าเราจะต้องขากถุยทั้งวันตลอดสัปดาห์จะเกิดอะไรขึ้นคะคุณจร
ทำไมมันฟังดูโหดร้ายอย่างเงี้ยล่ะครับ
ในเมื่อมนุษย์นะคะเลือกที่จะไม่ยุติธรรมกับสัตว์เพราะฉะนั้นนะคะก็จงโดนนายทุนหน้าเลือดเอาเปรียบแล้วก็ค้าขายไม่ยุติธรรมต่อไปนั่นแหละค่ะทอดทอดกันเป็นวัฏจักรเลยค่ะ นี่ยังไม่นับรวมเรื่องหูฉลามเลยนะคะสวยไม่เข้าใจจริงๆเลยค่ะว่าทำไมมนุษย์ถึงได้โหดร้ายทารุณกับสัตว์มากมายขนาดนี้ค่ะ
หูฉลามนี่มันทำไมล่ะครับคุณสวยช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือหูฉลามที่เราทานทานกันทุกวันนี้นะคะจริงๆมันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรเลยนะคะรสที่มันได้มาก็มาจากเครื่องปรุงที่เขาเสริมเติมแต่งเข้าไปละค่ะ แล้วการวิจัยนะคะได้บอกว่าครีบปลาฉลามไม่ได้มีคุณค่าทางสารอาหารมากไปกว่าสารอาหารอื่นๆเลยนะคะแถมรสชาติยังจืดชืดด้วยซ้ำไปแต่เพราะว่าราคามันสูงนะคะคนก็เลยนิยมทานกันนะคะสวยว่านะคะต่อไปไม่นานฉลามมันต้องสูญพันธุ์แน่ๆเลยค่ะคุณจร
โอ้โหนี่ถึงขนาดสูญพันธุ์เลยเหรอครับเนี่ยนี่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยครับ
คุณจอรู้หรือเปล่าล่ะคะว่าปลาฉลามเนี่ยกว่าจะโตจนถึงขั้นสืบพันธุ์ต้องใช้เวลา สิบถึงสิบห้า ปีเลยนะคะแล้วส่วนใหญ่ก็จะผสมพันธุ์หนึ่งครั้งต่อสองปีเท่านั้นเองนะคะแต่ตัวเลขที่มันน่าตกใจมันทำไมรู้ไหมคะคุณจรทุกๆปีนะคะจะมีปลาฉลามที่ต้องถูกฆ่ามีมากถึง สามสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ล้านตัวต่อปีเลยนะคะ
โอ้
แล้วตอนที่ชาวประมงล่ามันเนี่ยค่ะทั้งสยดสยองแล้วก็ทั้งน่าสงสารปนเปกันไปหมดเลยอะค่ะก็ตอนที่ชาวประมงนะคะจับปลาฉลามขึ้นมาได้แล้วนะคะเขาก็จะกรีดครีบออกมาบนลำตัวทั้งหมดออกมาเป็นๆเลยนะคะแล้วก็นำปลาฉลามที่มันไร้ครีบที่มันยังมีชีวิตอยู่นะคะ ทิ้งลงกลับไปในท้องทะเลนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าครีบมันนะคะ ถูกตัดหมดแล้วนะคะ คราวนี้นะคะมันก็ไม่สามารถว่ายน้ำไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ ได้แต่จมอยู่ใต้ท้องทะเลรอความตายที่จะมาเยือนนะคะ และโดยส่วนใหญ่นะคะ พวกมันจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่หลายวันนะคะ จึงจะตายด้วยความหิว คุณจรก็ลองนึกดูสิคะ ถ้าคุณจรโดนตัดแขนตัดขาแล้วก็โดนโยนทิ้งไว้บนสะพานลอย คุณจรจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงล่ะคะ
โอ้โหตายละนี่สะพานลอยนี่คงไม่มีใครเดินผ่านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนท้องทะเลที่อ้างว้างเวิ้งว้างเหลือเกินโอ้โหตายแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับผมเนี่ยจะไม่กินหูฉลามอีกต่อไปแล้วล่ะครับเอ๊ะแต่ถ้าเกิดในกรณีที่มันเลี่ยงไม่ได้ล่ะครับอย่างพวกงานเลี้ยงงานแต่งงานงานอะไรพวกนี้โต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ยหูฉลามพวกนี้เนี่ยมันถูกปรุงอาหารมาแล้วนะครับคุณพยาบาลครับถ้าเกิดจะรู้สึกผิดบาปแล้วก็ไม่กินมันเนี่ยมันจะดูเป็นการแบบการการสิ้นเปลืองหรือเปล่าครับ
ก็ถ้าทุกคนคิดกันแบบนี้นะคะ วงจรอุบาทแบบนี้มันก็ไม่จบไม่สิ้นหรอกค่ะ สวยว่านะคะ เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะคะ เริ่มจากที่ตัวเราก่อนค่ะ ของแบบนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุณจร คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะคะ พึงระลึกไว้ว่าความอร่อยอร่อยของคุณเพียงหนึ่งมือนะคะ แต่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดของชีวิตทั้งชีวิต ทั้งรังนกแล้วก็หูฉลาม มันคุ้มหรือเปล่าล่ะคะ
โอ้โหนะวันนี้เนี่ยนะครับเราได้ความรู้นะครับแล้วก็ข้อคิดไปเยอะมากๆเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณพยาบาลนะครับสวยจริงๆด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมสวยทั้งหน้าตาและสวยทั้งจิตใจด้วยนะครับ
แน่นอน
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ
เรื่องนกนางแอ่นและปลาฉลามนะครับที่โชคร้ายตกเป็นเหยื่อมนุษย์นะครับที่ชอบไปหาอะไรพี่เรมพี่เรมมากินนะฮะก็ผ่านไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าการเอาเปรียบกันไปมานะฮะระหว่างมนุษย์กันเองเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องที่เข้มข้นและสนุกสนานครับยังกับละครหลังข่าวกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็น่าแปลกนะครับที่แม้ว่าเราจะรู้ว่าเขาเนี่ยเอาเปรียบครับแต่เราก็ยอมครับ แหมรู้ว่าเขาหลอกเนี่ยแต่ก็เต็มใจให้หลอกจริงๆนะตัวเองอ่ะคุณผู้ชมที่น่ารักของผมครับทุกท่านเนี่ยต้องเคยไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์กันใช่ไหมครับเคยสังเกตกันไหมครับว่าในโรงหนังกับข้างนอกเนี่ยมันมีอะไรที่มันต่างกันบ้างครับใช่ครับนั่นแหละครับถูกต้องเลยขนมนมเนยหน้าโรงหนังไงล่ะครับราคาแพงมหาโหดครับขึ้นจากราคาขายปกติ สามถึงสี่ เท่านะครับไหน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 ฮะใครบอกว่าคนไทยจนครับเศรษฐกิจเรากำลังพุ่งขึ้นต่างหากครับขนาดต้องซื้อของแพงขนาดนี้นะครับยังแทบไม่มีใครปริปากร้องเรียนจริงๆจังๆกันเลยสักคนนะครับไม่เฉพาะขนมเท่านั้นนะครับยังรวมไปถึงตั๋วหนังครับที่ขอขีดเส้นใต้เลยนะครับว่าแพงสุดๆค่ะแพงไม่พอนะครับเข้าไปเนี่ยยังเจอโฆษณาในโรงหนังอีกสิบกว่าตัวครับนี่มันชักจะมากไปแล้วนะครับเราต้องคิดใหม่ทำใหม่สู้สิครับพี่น้องครับต้องสู้ถึงจะชนะ ว่าแต่ถ้าเราจะสู้ขึ้นมาเนี่ยเราควรจะเริ่มตรงไหนดีล่ะครับเนี่ย
ตัวหนังที่เคยดูมานะคะ ที่แพงที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบอะค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบอะค่ะ
แพงที่สุดก็ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ
ส่วนหนูก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบอะค่ะ
ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบอะค่ะ
ห้าร้อย บาทค่ะ
สามร้อย ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
ประมาณ สองร้อย ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับผม
ที่แพงที่สุดก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
อ๋อเคยค่ะ เคยซื้อป๊อปคอร์นทานค่ะ แพงค่ะ เพราะว่าตามตลาดทั่วๆไปก็ไม่เกิน ห้าสิบ บาทค่ะ แต่นี่คือร้อยกว่าบาททั้งนั้นนะคะ
ซื้อค่ะ ซื้อทั้งป๊อปคอร์นแล้วก็ขนมค่ะ โดยส่วนตัวแล้วหนูคิดว่าข้างนอกขายถูกกว่าค่ะ แล้วก็เหมือนแบบเขาเอามาขึ้นห้างแล้วขายราคาที่มันแพงมากค่ะ ก่อนเข้าโรงหนังเขาจะตรวจกระเป๋าอะค่ะ หนูก็เลยไม่กล้าซื้อเข้าไปอะค่ะ
เคยเหมือนกันค่ะ ซื้อป๊อปคอร์นแพงขนมหน้าโรงหนังถือว่าแพงแพงกว่าราคาปกติเยอะ
ต้องการจะซื้อใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าแบบเออเราอยากกินอย่างเงี้ยสมมุติเราหิวหิวแต่เราแบบไม่ได้กินข้าวมาแต่อยากดูหนังอะไรเงี้ยเราก็แบบเออต้องซื้อแบบป๊อปคอร์นบ้างน้ำบ้างเผื่อมีอรรถรสในการดูหนังด้วยอะค่ะ
ขนมหน้าโรงหนังแพงไหมก็แพงนะครับเหมือนแบบบวกไปเท่านึงของของราคาจริงของเขาเลยครับผมแอบเอาแอบเข้าไปในโรงหนังเขาจะตรวจเราต้องเต็มใจต้องซื้อเข้าไปกินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เวลาไปดูหนังก็ต้องซื้อของทานประจำค่ะ มาดูหนังทั้งทีอะนะคะ เวลาดูหนังเวลามันก็นานเราก็ต้องหิวบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องจำเป็นต้องซื้อค่ะ
ป๊อปคอร์นหน้าโรงหนังนะคะ ถ้าซื้อก็จะเป็นพวกเออที่มันมากับคอลเลกชันตุ๊กตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาสี่ร้อยขนมหน้าโรงหนังแพงค่ะ
แพงมาก เป็นเท่าตัวเลยอ่ะ ก็เขาไม่ให้เอาเข้าไปอะค่ะก็อยากกินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเซตอะค่ะร้อยห้าเก้าร้อยห้าสิบ
อืมก็แพงในระดับหนึ่งนะคะอืมอาจจะเป็นเพราะว่าสะดวกซื้อนะคะ เพราะว่าจะไม่ต้องแบบไปซื้อที่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยเข้าโรงหนังไปดูเลยครับ ดูแต่หนังกลางแปลงครับ ปูเสื่อแล้วดูฟรีเลยป๊อปคอร์นไม่เคยซื้อกินกินแต่พวกข้าวโพดเป็นฝักครับ พวกข้าวโพดต้ม พวกถั่วต้มเป็นฝักๆนะข้าวต้มมัดก็เป็นอาหารที่ต้องแทะไปด้วยดูไปด้วยนะครับ กลัวจะแบบว่าน้อยหน้าคนอื่นเขาอะไรเงี้ยครับ
มีผู้บริโภคใจเด็ดกลุ่มหนึ่งนะครับ เห็นว่าการกระทำแบบนี้ของนายทุนนะครับ ไม่ถูกต้องครับ จึงเข้าร้องเรียนกับสคบครับอุ๊ยขอโทษครับสคบครับ <laughs> เพื่อให้พิจารณานะฮะเริ่มตั้งแต่เรื่องโฆษณากึ่งยัดเยียดให้ผู้บริโภค ผลเป็นไงรู้ไหมครับสคบครับรับเรื่องนะฮะแล้วออกมาตรการครับให้ทุกโรงหนังนะฮะแจ้งเวลาโฆษณาก่อนเริ่มที่หน้าโรงครับ โอ้โหวิธีแก้ปัญหาเนี่ยจำสุดๆไปเลยนะครับตัวเอง แต่สายของเราครับรายงานมาว่าหลังจากแจ้งไปนะครับ แต่ในบางที่นะฮะก็ยังแอบเกินมา สองถึงสาม ตัวนะครับ โอ้โหเอาไงดีล่ะฮะสคบจูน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 กันหน่อยดีไหมครับ ส่วนเรื่องตลกร้ายนะฮะก็คือเรื่องของกินหน้าโรงหนังครับสคบบอกว่าไม่เกี่ยวครับ ให้ไปถามกรมการค้าภายในครับ แต่พอไปถามกรมการค้าภายในนะครับ ก็กลับโยนเรื่องไปที่กระทรวงวัฒนธรรมครับโอ้เอาจริงไม่ทิ้งผู้บริโภคจริงๆนะครับตัวเอง ไม่เป็นไรครับเราเป็นประชาชนครับเราต้องดูแลตัวเองครับพี่น้องครับสิบอันดับ Top สิบ สุดสวิงริงโก้ของเราวันนี้นะครับขอเสนอสิบขั้นตอนไปดูหนังอย่างสบายใจไม่ถูกเอาเปรียบฉบับหัวว่องครับ อันดับสิบครับถ้าหนังเข้าใหม่ตั๋วมันแพงนักรอสักสองอาทิตย์สิครับรับรองครับลดราคาครับช้าหน่อยแต่ประหยัดได้เยอะเลยนะตัวเอง อันดับเก้าครับถ้าเขาหาว่าเราซูมหนังนี่เลยครับลองเอาเว็บแคมตัวจิ๋วติดไม้คาดผมแล้วถ้าคนอื่นถามเนี่ยนะก็บอกว่าก็แฟชั่นน่ะ อันดับแปด ถ้าอยากดูหนังที่นั่งดีมีคุณภาพแถมมีผ้าห่มให้จะยากอะไรครับเราก็เอาผ้าห่มมาเองเลยเหม็นบ้างอะไรบ้างได้บรรยากาศด้วยเหมือนนอนอยู่บ้านเลยนะครับ อันดับเจ็ดครับ ที่นั่งข้างหลังมันแพงคนเลยแห่ไปนั่งข้างหน้าครับเอางี้ครับเอาเสื่อมาปูนอนหน้าจอเลยครับหนังกลางแปลงชัดๆเลยครับ อันดับหกครับเข้าโรงเมื่อไหร่อย่าลืมถ่ายรูปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะครับเดี๋ยวเขาไม่รู้ครับว่าเรามาดูหนังครับอย่าลืมนะครับถ่ายคู่ box set ป๊อปคอร์นด้วยนะครับคนอื่นจะได้รู้ว่าเราอะไฮโซแล้วก็กินของแพงโอเคปะ อันดับห้า ก็ตั๋วมันแพงอ่ะเลยต้อง spoil หนังลงเว็บอ่ะตอนจบมันเป็นอย่างนี้เว้ยโอเคปะบรูซวิลลิสเป็นผี อ๋อ วิเชียรด้วย อันดับสี่เข้าโรงหนังเวลาที่หนังฉายจริงพอดีไม่มีคนดูโฆษณาเยอะๆเดี๋ยวมันก็เลิกยัดเยียดเองละครับ อันดับสาม มีเครื่องดื่มส่วนตัวพกมาเองเผลอๆอาจจะได้ยินเสียงเปิดแชมเปญดังป๊ะ ชื่นใจอ่ะ อันดับสอง ดูของกินหน้าโรงหนังว่ามีอะไรบ้างแล้วลงไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างล่างเอาให้เนียนนะครับเดี๋ยวคนอื่นจับได้ครับ อันดับหนึ่งเก็บถังป๊อปคอร์นไว้ครับคราวหน้าคั่วมาจากบ้านเลยแล้วใส่ถังพร้อมกินครับถ้าให้ดีนะครับหนังจบอย่าเพิ่งลุกไปไหนครับรอให้คนกลับไปก่อนเก็บถังคนอื่นด้วยเอาไปขายเนี่ยได้เงินเพิ่มด้วยนะครับ work สุดๆเลย และนั่นนะครับก็คือรายการประกาศภาวะฉุกคิดของเราในวันนี้นะครับท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thai PBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ประกาศนะครับ สัปดาห์หน้านะครับพบกันใหม่ครับจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันได้นะครับวันอังคารห้าทุ่มครึ่งครับถึงเที่ยงคืนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุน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 